ขอเชิญรับชมรับฟัง การสวดมนต์ทำวัตรเย็น
โยโตภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเต หิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพโตติ ปัจฉิมา อิเมสกาเรทุกขตปนาตาภะคะวะเตปฏิคันหาตุ อัมมากังเทระตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโล มาเท นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังสาปนะภะคะวันตังเอวังกาลยานาเวติสัทโธ ภะคะโต เอ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อ นุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะตินมยังพุทธาภิติติงกโรมาเท เก ทวะ มหาตวะตา ติกุณาวิโยโต สุทาวิยา โย เตติโยสุชนะตังกมลังวะโต วันทามหังกมรณาเตระสาวิเนตัง พุทธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะ สมิลาโต พุทโธเมสามิกิตโร พุทธานุภาสทาตาจวิทาตาจหิตาสเม พุทธัสสะ มิโยเทมิตาลังเทวิตังจิทัง วันทันโตหังกริสามิพุทธัสเสวะตุโพธิตัง นาติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวะเจนะวะทายังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปะสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหตุตาสเตชะสา อันนมยังธรรมานุสตินยังกโลมาเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก เอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิตินมยังธรรมาวิธิติงกโลมาเส สวากขาตถาธิกุณโยกเสนะชายโย โยมังคปาตปริยติวิโมกขเพโท ธัมมาสุราชปัตนาตถาวิทาวิ วันทามหังกมหารังวรธรรมเมตัง ธัมมโยสัพพปานินาสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติฐานัง
วันทามิตังสิเรนะหัง
ธัมมาสา อาตมิตาโส ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมโลกัสสะคาตาจวิตาตาจหิตัสสะเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิตริวังชีวิตังจิทัง วันตันจหังกริสามิธัมมาเสวตุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเตนะวะทายังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังวสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมะเหตุงอัตเตชะสา นมยังสังฆานุสตินยังกโลมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เอ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะนิทังจัตตาริปริสยุคานิ
อัตถปุริ
สปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อา หนายโยปาหนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสตินมยังสังฆาภิติติงกโลมาเส สัทธัมมะโตตุปฏิปาทิกุณาภิโยโต ยะถาวิทา ริยปะสาสาคเสโต เส วาริธรรมภวราสยกายติโต วันทามหังธรรมริยานะวนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเทมมุตตมัง ตติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสา สมิลา โสสังโฆเมสามิเกสโร สังโฆ โลกาสภาตาจะวิตาตาจะหิตาสเม สังฆาสหังนิยาเทมิตาลิรังชีวิตังจิตัง วันทันตหังกลิสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนัง
อัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
เอเตนะสัจวะเตนะวะทายังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสังฆาสเตชะสา ยันตมยังอติตปัจเจเวกนะปะทังมนา มาเท อาจมยาปัญจเวทิตวายังเกวลังปริพุตัง ตังยาวะเทวะเสตาสาปฏิทาตายะ อุณหาสาปฏิทาตายะ ตังสมาตตวะตาตปะติเรสวะสัมปัสสานังปฏิทาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาตนาทัง อาจมยาปัญจเวทิตวายโยปินทปาตาปริพุตโต เสเนวะทวายนะมะทายนะมาทนายนะวิภูตนายะ ยาวะเทวะอิมาสตายะปฏิกิยายาปนายวิหิงสวรติยาพรหมจริยานุสหายา เอติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุกาเทสามิ ยะตาจะเมภเวสเตนวัสตาจะภาตุวิหารจาติ อาจมยาปัญจเวทิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเทวะเสตาสาปฏิทาตายะ อุณหาสาปฏิทาตายะ ตัง สัมมาสัตวาจาตปะเสเวสะปะสัพพะสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสยวินาทนังปฏิสังกานาลามาทัง อาจมยาปะเจเวทิตวายโยคิลานะปัจจยเวสัจปริคาโรปริพุตโต สยาวะเทวะอุปันนานังวยาภาทิตานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัจจาปรมตายาติ ข้าพระเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด กาตวันนามิบันเต ตาพังอปาราทังกมะทะเมบันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สา มินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ขอขอบคุณ กัลยาณมิตร ทุกทุกท่าน